ชูรสลงจ้า ตาลปี๊บลง จ้า บักนาวลงจ้า ตำผลไม้เนาะ มะเขือเทศลง นี่มีแอปเปิลมีสาลี่ แล้วก็แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดงเนาะจ้ะเนาะ เราสิตำผลไม้ใส่ปลาหมึกมื้อนี้ ปลาหมึกลงเด้อจ้ะ หอมเปรย์ลงจักหน่อยเนาะจ้ะเพื่อความหอม
โมโลทอฟค็อกเทล คุณต้องใส่ของเหลวติดไฟง่ายลงไปในขวด
ทำไมถึงเรียกระเบิดขวดว่าค็อกเทลล่ะครับ
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาใช้มันทำลายรถถังของโซเวียตที่กำลังบุกฟินแลนด์ รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของโซเวียตที่ชื่อโมโลทอฟ เรียกระเบิดที่ปาใส่ฟินแลนด์ว่าขนมปังค่ะ ว่ากันว่าผู้คนพากันโกรธแค้น และเรียกมันว่าค็อกเทลเพื่อเป็นการตอบโต้
วันนี้ธรรมดาไปนะ คนร้ายใช้ระเบิดขวดเป็น
และสัมผัสกับกระดาษแก้ว มันจะค่อยๆละลาย นาทีที่โพแทสเซียมคลอเรตกับน้ำตาลสัมผัสกับกรด
ปกติไม่โทรหาเวลานี้ ครับคุณนายชา อ๋อ สวัสดีครับคุณป้า แม่ผมเหรอ
มองไม่เห็นเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย โทษนะครับ
จริงด้วยเกิดอะไรขึ้น
ไหนตรงไหนอะเฮ้ย
โทษนะครับ
น่ะ
ข้างไหน
โทษนะครับป้าครับ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ขอโทษครับ แม่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
อืม ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แม่วางของไว้บนเตาแล้วลืมนะ
โอ้ย <laughs> แล้วฝอยขัดหม้ออยู่ไหนครับ
อืม ปล่อยไว้
ไม่ต้องลุกนะ ไม่ต้องลุกเลย แล้วนี่แม่ทำอะไรครับเนี่ย
อืม อ๋อซุปกระดูก
ซุปกระดูกเหรอทำไมจู่ๆถึงทำ
ไม่ได้ทำนานแล้วนี่ อยากทำสักหม้อ จะได้แบ่งให้หัวหน้าฮันเขาเอาไปกินด้วย
ฮะ
อย่า อย่าไปบอกเขาล่ะว่าวันนี้แม่ทำหม้อไหม้ แต่นั่นนะโค